น้ำมันเครื่องที่มี PolyL-Ester มันดีกว่าน้ำมันเครื่องที่มี ester ปกติยังไง ไปดูกัน
PolyL-Ester เนี่ยมันดีกว่า ester ยังไงนะครับ อย่างแรกนะครับคือมันมีตัว low volatility นะครับผมตัวเนี้ยคือมันจะช่วยในการลดการระเหยนะครับ ก็คือทำให้การระเหยเนี่ยมันต่ำลงนะครับ ลดการกินน้ำมันเครื่อง ลดการพองของน้ำมันเครื่องนะครับผม แล้วก็ลดการเกิดไฟนะครับทำให้เนี่ยมันมีความปลอดภัยมากขึ้น น้ำมันเครื่องอ่ะจุดติดไฟได้ช้าลง หรือว่าอาจจะไม่ติดเลยนะครับอันนี้คือตัวความดีของมันอย่างแรกนะครับ อย่างต่อไปนะครับคือ high oxidation คือต้านการเสื่อมสภาพก็คืออะไร ยืดอายุการเปลี่ยนถ่ายทำให้เครื่องสะอาด แล้วก็ทำให้เครื่องทนทานก็คือพูดง่ายๆเพื่อนๆ ถ้าพูดเป็นภาษาบ้านเราเลยคือ ลดคราบวานิชทำให้คราบวานิชเนี่ยมันน้อยลงนะครับ แล้วก็ยืดอายุของการใช้งานน้ำมันเครื่องมันออกไป นี่คือจะสูงกว่า ester ธรรมดานะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือตัว high polarity นะครับ คือมันมีขั้วประจุนะครับทำให้สารเติมแต่งเนี่ยหรือว่าพวก package additive ที่เขาเติมลงไปในเนื้อน้ำมันเครื่องเนี่ย มันละลายแล้วก็รวมตัวเข้ากับเนื้อน้ำมันเครื่องได้ดีขึ้น หรือพูดง่ายๆเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเอาตัว Duckhams ตัวเนี้ยครับ Duckhams Racing ตัวเนี้ยไปผสมกับสารเติมแต่งชนิดไหน เช่นโมลิบดีนัมหรือว่าตัวอย่างเช่นสารเติมแต่งอื่นๆ เช่นโอเมก้าเนี่ย มันจะสามารถละลายเข้ากับตัวน้ำมันเครื่องได้เร็วกว่าน้ำมันเครื่องชนิดอื่น ทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิมแบบเห็นๆนะครับผม แล้วก็ปกป้องดีลดการสึกหรอนะครับของเครื่องยนต์มี เนื่องจากมีประจุเนี่ยทำให้การกัดกร่อนเหล็กในเครื่องยนต์เนี่ยมันน้อยลง หรือว่าแทบจะไม่กลัดเลยนะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัว PolyL-Ester เนี่ยมันดีกว่า ester ธรรมดาของน้ำมันเครื่องที่ใส่ใส่อยู่ยังไงนะครับ เพราะว่าตัว Duckhams Racing เนี่ยเขาเลือกเป็นตัว PolyL นะครับ PolyL ester เข้ามาผสมนะครับ ก็เลยเอามาบอกเพื่อนๆกันนะครับ ดังนั้นก็ไปลองใช้กันดูนะครับ ผมทิ้งช่องทางในการซื้อไว้ให้แล้วนะครับ ก็ไปกดกันได้นะครับ